ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับโทษที วันนี้เหนื่อยอยู่นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง LS สายแก่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะครับ คือตอนนี้ผมมาเดินที่ ตรงน้ำตกกระอางนะครับ ตรง อะไรนะฮะตรงผานางดำนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ข้างล่างนะครับเลยเดินขึ้นมานะครับ เดินเพื่อที่จะออกกำลังกายว่างั้นนะครับนะ ก็เลยแต่ไม่ได้เก็บภาพขึ้นมาตอนขึ้นมานะครับตอนเดินขึ้นมานะครับ ตรงนั้นมัน จะมี หมาเยอะเดี๋ยวมันเห่านะครับ เดี๋ยวมันเห็นผมพูดอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวมันเห่าเอานะครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ ตามธรรมชาติของหุบเขานะครับเนี่ยครับ ก็วันนี้ก็ไม่ใช่คลิปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ เป็นคลิปออกกำลังกายแล้วกันนะครับ ก็เหนื่อยเอาการนะครับ เดิน มาไกลแล้วแหละครับ เนี่ยครับมีป้าย อันนี้ผมก็มาเย็นแล้วนะครับนะ ประมาณ 4-5 โมงกว่าแล้วล่ะครับ5 โมงเย็นนะครับนะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ได้ เดินออกกำลังกายนะครับ นี่เขาก็มี การทำสัญลักษณ์ไว้ อันนี้น่าจะมีการแข่งวิ่งหรือแข่งเดินอะไรสักอย่างนี้แหละครับนะ ขอรอดนะครับ ไปกันครับ ก็ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ โอ้ทางไปเขาหัวหมาก นี่ครับก็มีป้ายบอกนะครับ นี่ครับ เขาหัวหมาก เดี๋ยวเราไปตามทางนี้แล้วกันนะครับ โอ้ก็ลื่นอยู่เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า จะมีฝนตกก่อนหน้านั้นนะครับ เข้ามาใน ทางแคบแล้วนะครับ นี่ก็ ไม่มีใครมาเลยนะครับ ผมก็เดินขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับ โอเค ไปกันเรื่อยๆครับ อันนี้มันก็จะเป็นทางลงนะครับนะทางลง จากข้างบนนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ ทางน้ำด้วยหรือเปล่านะครับ ข้างล่างนี่นะครับนะ นี่ครับ เขาก็เอา รู้สึกว่าเขาจะทำถนนตัดลงมาตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ ชันเอาเรื่องเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์รถยนต์คงมาไม่ได้นะครับนะ ต้องเป็นรถไถนะครับรถไถหรือรถอะไรที่มีแรงบิดเยอะๆนะครับถึงจะขึ้นได้นะครับ นี่นะครับขึ้นไปโอ้โห โอเคไปกันต่อครับ หน่อยชันเอาการ เนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันจะเป็นทางน้ำนะครับตรงเนี้ย นี่ครับ เป็นทางน้ำมีกระลงกระรอกด้วยนะครับมีนกด้วยนะครับ เนี่ยทางน้ำ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาจะ ขุดเป็นท่อให้น้ำผ่านไปหรือเปล่านะครับนะ โอเคเดินขึ้นไปกันครับ โอ้ชันเหมือนกันชันมากเลยครับ ก็มีรอยเท้าของ ผู้คนมาก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับนี่นะครับมีรอยลื่นๆอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ใส่รองเท้าโทษทีนะครับใส่รองเท้านันยางมานะครับ เอาไปทางไหนแล้วครับทีนี้ น่าจะไปทาง น่าจะไปทางนี้นะครับ น่าจะไปทางนี้ ดูก่อนครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ ผมก็ดูสังเกต ที่มี เขาผูกไว้นะครับนะ ชัน ก็ชันมากเลยนะครับ ท่านใดที่จะมาก็ แนะนำว่าให้ใส่รองเท้า หุ้มส้นนะครับ รองเท้าหุ้มข้อหุ้มส้นนะครับ รองเท้าแตะนี่ก็อาจจะลื่นได้นะครับนะ ผมมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะถูกนะครับ สังเกตที่ เขาผูกเอาไว้นะครับนะ โอ้ยเหนื่อยครับ หอบเอาเลยครับ หอบเลย เนี่ยครับ เขาจะผูกอันนี้ไว้เป็น สัญลักษณ์ไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า เหนื่อยมากครับ ทางนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะลัดไปได้แต่ว่า เขากันเชือกเอาไว้นะครับแสดงว่ามันลื่นแน่ๆนะครับ ก็เดินไปตาม ทาง นี้แล้วกันนะครับนะ โอ้ย เหนื่อยเนี่ยครับ เหนื่อยจนพูดไม่ชัดนะครับ ปกติก็พูดไม่ชัดอยู่แล้วนะครับ โอ้ โอ้ย คนเฒ่าคนแก่เนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำให้มาเดินนะครับ มันชันมาก โอ้ นี่ครับ เขาทำสัญลักษณ์ให้กั้นไว้นะครับนะ โอ้ ไม่ใช่หมูหมูนะครับไม่ขนมเลย มีเสียง นกเสียงอะไรนะครับนะ กระโดดไปกระโดดมา มันคงได้ยินเสียงผมนะครับ โอ้ มองขึ้นไปครับ ตรง มองขึ้นไปเนี่ยผมยังไม่เห็น ตรงที่ไหนที่มันเรียบๆเลยนะครับ ยังชันอยู่เลยนะครับ อันนี้ผมก็มามืดด้วยเลยครับ มาตอนเย็นแล้ว บอกเลยว่า เหนื่อยมาก โอ้ย โอเคไปต่อ มีเสียงตุ๊กแกร้องด้วยนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ก็ ท่านผู้ชมครับ ผมก็ใช้วิธีโดยการ เดิน29แล้วก็หยุดนะครับ เดิน29แล้วก็หยุดพักนะครับนะ เพื่อ ลดบรรเทาความอ่อนล้าของร่างกายนะครับ อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าถึงจุดไหนแล้วนะครับนะ ผมคิดว่าน่า จะถึงแล้วล่ะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับนะ เป็นผาตรงนี้นะครับนะ เราใช้วิธี เดิน29แล้วก็หยุดนะครับ นี่ครับ มองไปตรงนั้นนะครับนะ ผมถ่ายไว้ก่อนก็คือ มันยังไม่ถึงนะครับนะ โอ้ยเหนื่อยมาก เนี่ยครับ เขาหัวหมวกนะครับ โอเคครับ ขึ้นมาถึงจนได้นะครับโอ้โห เหนื่อยมากครับ ถึงแล้วนะครับ สำหรับเขาหัวหมวกนะครับ ขอไหว้เจ้าสาร ตายายด้วยนะครับ โอ้ เหนื่อยมากครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มีไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ โอ้ สวยมากครับสวยมาก มันตั้งอยู่ได้ยังไงนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ตั้งอยู่ได้ยังไงไม่รู้นะครับเนี่ย อัศจรรย์มากเลยครับ โอ้ แต่เรื่องนี้คือเหนื่อยมากครับ ไฟโซลาร์เซลล์ก็จะกลางคืนก็จะส่องนะครับนะ มันก็จะสวยนะครับนะ มองไปทางนั้นก็เป็นวัดนะครับวัด อะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ โอ้ย ผมก็มีหน้ามืดด้วยนะครับเนี่ย ต้องค่อยๆเดินเอานะครับนะ คุ้มครับคุ้ม กับที่ขึ้นมาครับ คุ้มกับที่ขึ้นมามากครับ แต่ก็จะเหนื่อยโอ้โหเหงื่อตกเลยครับเหงื่อ นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปเดินขึ้นมาที่เขาหัวหมวกที่นี่นะครับ โอ้จริงใหญ่อลังการครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาก็ อาจจะฟิตร่างกายหน่อยนะครับนะ ผมก็ไม่ได้ฟิตอะไรเท่าไหร่แล้วครับ มาก็อยู่ดีก็มาเฉยเลยนะครับสำหรับที่ นครนายกเช่นเคยนะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ